วันนี้ผมอยากจะชวนคุยเรื่องง่ายๆ แต่มีความหมายมากๆ เรื่องหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของการก้าวไปข้างหน้า หลายครั้งในชีวิต เราอาจจะรู้สึกจมอยู่กับเรื่องราวในอดีต ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาด ความเสียใจ หรือแม้แต่ความสุขที่เคยมีจนไม่อยากจะลืมมันไปเลย แต่ไม่ว่าเรื่องราวเหล่านั้นจะดีหรือร้ายแค่ไหน สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับให้ได้ก็คือ อดีตมันผ่านไปแล้ว เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไข หรือแม้แต่จะไปยืนอยู่ในช่วงเวลาเดิมๆได้อีก การที่เรามัวแต่จมอยู่กับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ก็เหมือนกับการที่เราเดินถอยหลัง ในขณะที่ทุกคนกำลังเดินไปข้างหน้า เราจะพลาดโอกาสใหม่ๆ เราจะไม่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะไม่มีความสุขกับปัจจุบันเลย ผมไม่ได้บอกให้ทุกคนลืมอดีตทั้งหมดนะครับ อดีตคือบทเรียน คือประสบการณ์ที่หล่อหลอมให้เราเป็นเราในทุกวันนี้ แต่มันควรจะเป็นแค่บทเรียน ไม่ใช่ที่ที่เราจะไปใช้ชีวิตอยู่ตลอดเวลา ชีวิตก็เหมือนกับการขับรถครับ เราขับรถไปข้างหน้า ด้วยการมองกระจกหน้า ไม่ได้ขับรถด้วยการมองกระจกหลังตลอดเวลา กระจกหลังมีไว้เพื่อดูสิ่งที่เราผ่านมาแล้วเป็นครั้งคราว เพื่อระมัดระวัง แต่สายตาหลักของเราต้องมองไปข้างหน้าเสมอ ดังนั้น ถึงเวลาแล้วที่เราจะปล่อยวางสิ่งที่ผ่านไป และหันมาโฟกัสกับปัจจุบันของเราอย่างเต็มที่ มาสร้างความสุข มาสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้กับตัวเองกันเถอะครับ จำไว้ว่า ชีวิตต้องก้าวไปข้างหน้าเสมอ อย่าเสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวไปกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว มาใช้ชีวิตของเราให้เต็มที่กับปัจจุบันกันดีกว่าครับ ชีวิตของเราก็เหมือนกับคลื่นทะเล มีทั้งช่วงเวลาที่ซัดขึ้นสูง และช่วงเวลาที่ลดต่ำลง บางครั้งเราก็เจอเรื่องดีๆ ที่ทำให้เรามีความสุข มีกำลังใจ เหมือนกับตอนที่คลื่นซัดขึ้นสูง แต่บางครั้งเราก็ต้องเจอกับเรื่องที่ทำให้ท้อแท้ หมดหวัง รู้สึกเหมือนกับตอนที่คลื่นซัดลงต่ำ แต่ไม่ว่าชีวิตจะขึ้นหรือจะลง สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรลืมคือ อย่า ยอมแพ้ ช่วงเวลาที่ท้อแท้และหมดหวังนี่แหละ คือช่วงเวลาที่เราจะได้พิสูจน์ตัวเองมากที่สุด เราจะได้รู้ว่าเราแข็งแกร่งแค่ไหน เหมือนกับต้นไม้ที่ยิ่งเจอลมพายุ ยิ่งรากหยั่งลึกมากขึ้นเท่านั้น จำเอาไว้ครับว่า ไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จโดยไม่เคยล้ม ไม่มีใครที่ขึ้นไปอยู่บนยอดเขา โดยไม่เคยเหนื่อยหอบ ทุกคนที่ยิ่งใหญ่ล้วนเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาแล้วทั้งนั้น สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การไม่ล้ม แต่คือการลุกขึ้นยืนทุกครั้งที่ล้ม ดังนั้น ไม่ว่าวันนี้คุณจะกำลังเจอกับปัญหาอะไรอยู่ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง ขอให้มีศรัทธาว่าพรุ่งนี้จะต้องดีขึ้น และขอให้ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง เพราะชีวิตมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องธรรมดา แต่การที่เราจะยอมแพ้หรือไม่ยอมแพ้ต่างหาก คือสิ่งที่กำหนดว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน ในเส้นทางของชีวิตและการทำงาน เราทุกคนล้วนอยากประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่เรามักจะกลัวกันมากที่สุดคือความล้มเหลว เราถูกสอนมาว่าความสำเร็จคือสิ่งที่ดีงาม ความล้มเหลวคือสิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยง ทำให้หลายคนเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยดีกว่า ที่จะเสี่ยงกับความผิดพลาด แต่แท้จริงแล้วความล้มเหลวนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จ ลองนึกถึงนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องทำการทดลองนับร้อยนับพันครั้ง กว่าจะค้นพบสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ ลองนึกถึงนักกีฬาที่ต้องพ่ายแพ้มันนับไม่ถ้วน กว่าจะได้เป็นแชมป์โลก หรือแม้แต่มหาเศรษฐีระดับโลกหลายคน ก็ล้วนเคยผ่านช่วงเวลาที่ธุรกิจล้มเหลวมาก่อน ความล้มเหลวไม่ได้หมายความว่า เราไม่มีความสามารถนะครับ แต่มันคือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้ เรียนรู้ว่าอะไรที่ใช้ไม่ได้ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลากับสิ่งเดิมๆอีกต่อไป เรียนรู้ที่จะปรับปรุงแก้ไขทำให้เราได้ค้นพบวิธีใหม่ๆที่ดีกว่า เรียนรู้ที่จะแข็งแกร่งขึ้น ทำให้เรามีความอดทน และพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายในอนาคต ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณต้องเจอกับความล้มเหลว อย่าท้อแท้ อย่าหมดหวัง แต่ให้มองว่ามันคือบทเรียนราคาแพง ที่จะช่วยให้คุณเติบโตขึ้น จงลุกขึ้นมาวิเคราะห์ว่าอะไรคือสาเหตุของความผิดพลาด แล้วนำบทเรียนนั้นมาเป็นพลังขับเคลื่อนให้คุณเดินไปข้างหน้า อย่างชาญฉลาดและรอบคอบมากขึ้น จำไว้ว่า ความล้มเหลวไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือส่วนหนึ่งของกระบวนการสู่ความสำเร็จ เข้าใจเลยว่าตอนนี้คุณคงกำลังรู้สึกท้อแท้และหมดหวังมากแค่ไหน บางครั้งชีวิตก็ดูเหมือนจะไม่มีทางออกเลยใช่ไหมครับ มันเป็นเรื่องปกติมากๆ ที่เราจะรู้สึกแบบนี้เมื่อเราต้องเผชิญกับปัญหาที่หนักหน่วง แต่ขอให้เชื่อเถอะครับว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และความรู้สึกที่คุณมีตอนนี้ มันไม่ใช่จุดจบ บางทีสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดในตอนนี้ อาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาให้ได้ทันที แต่อาจจะเป็นแค่การได้พัก ได้หยุด ได้หายใจ และยอมรับว่ามันไม่เป็นไรเลย ที่เราจะเหนื่อยหรืออ่อนแอในบางช่วงเวลา อยากให้คุณมองย้อนกลับไปถึงสิ่งที่คุณเคยผ่านมา ลองดูว่าคุณเก่งแค่ไหนที่ผ่านเรื่องราวต่างๆ มาได้จนถึงวันนี้ ความเข้มแข็งที่คุณมีอยู่ในตัว อาจจะกำลังหลับไป แต่เชื่อเถอะครับว่า มันยังอยู่ตรงนั้น และพร้อมจะตื่นขึ้นมาอีกครั้งเมื่อถึงเวลา ไม่ว่าวันนี้จะแย่แค่ไหน ขอให้คุณให้โอกาสตัวเองอีกครั้ง พรุ่งนี้อาจจะยังไม่ดีขึ้นทันที แต่ทุกๆวันที่คุณเลือกที่จะไปต่อ นั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณแล้วนะครับ ถ้ามันหนักเกินไปจนรับไม่ไหวจริง ๆ การขอความช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องน่าอาย ลองพูดคุยกับคนที่คุณไว้ใจ หรือผู้เชี่ยวชาญดูนะครับ จำไว้ว่าการขอความช่วยเหลือคือสัญญาณของความกล้าหาญไม่ใช่ความอ่อนแอนะครับ พร้อมจะอยู่ตรงนี้เพื่อรับฟังคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะพร้อมเมื่อไหร่ แค่อยากให้คุณรู้ว่าคุณมีค่า และเรื่องราวของคุณมีความหมายเสมอนะครับ คอมเมนต์มาให้เรารับฟังได้นะครับ สวัสดีครับ